ค่ะวันนี้มาอยู่กับช่องนาร่าพาเพลินค่ะ นี่ค่ะ มันเป็น วันนี้เราจะมาพาออกเดินทางกันนะ นี่อันก็คือ ลมของเรา อีกลมหนึ่ง จะเป็น
เลย
<laughs> ยายดูหัวหนู
เออนั่นละ
<laughs>
มานั่งซองดูนี่ เห็นไหม
เห็น หนูถ่ายติ๊กหนูถ่ายวิดีโอ
มาถ่ายเลย
<laughs>
มันสิเฮียอยู่ไปเด้อ
หนูก็เสียวอยู่นี่
ปักคลิปแน่น
นี่ค่ะ หนูกลัวมันปลิวอ่ะ นะคะมันจะ
โอ้ยหอมเนี่ย
ยายหนูกลัวมันปลิวอ่ะ จะมีวัน ตามันก็ ยาย สู้ สู้พลังแห่งวิทยา ยายพาหนูไปเซเว่นก่อน
เอาตังค์ไปแลก เนี่ยแมวแมวเนี่ย
<laughs> ว้าย เย้ด้วยนะคะอันนี้
โอ้ยยายอ้อไม่อยู่
เป็นอย่างนี้นะคะเราก็ต้อง
ไปแวะหายายแอลเข้าบ่
ฮะ
แวะหายายแอลเนาะยายอ้อบ่อยู่
ไม่
ไม่ยายไม่ให้อยู่หรอก
เอา ไม่เอาอย่าเข้าไป
เออไม่เข้าไปก็ไม่เข้าไป ไม่เอาได้แอล <laughs>
วังวังจงวังจงบางไม่ลิเก นาเนี่ยนายโอ้ยยักครับโอ้ มันห้วยนี่ ดังแบบนี้นะคะทางออกของเราก็ แกเอาอะไรมา
เอาเหรียญ เอา
ค่ะที่เดินทางของเรานะ มันก็จะไม่มีแล้ว
เอาเหรียญไหม ถามสิ เอาเหรียญไหมคะ เอาเท่าไหร่คะ เอา1,000หรือ1,500หรือ2,000เอ้ยหนัก <laughs> เอามันหนักอีหลีเลย ไม่ก็เอาจะเอาไปพื้นน้ำ
ยายหลังหนูไหม้แล้วอ่ะ
ไม่หรอก ยัง ซักสิป้าเตี้ยกำลังซักอยู่หัน2 3 4 5 6 7 8 9 10
ฮอนฮอน
ห้อนก็อดทนเอา จ้า
ยายอยากกินไอติม
อันเนื้อย่างมันเป็นยามคือกินดีใช่ไหม กินไอติมก็ลงไปเอาไปเร็วๆ ไปกระโดดลงไป ปิด